วันนี้นะคะก็มาทำรีรีวิวนะวันนี้คือ ปกติแล้วอ่ะอีฟจะไม่ค่อยดื่มพวกชาหรือพวกอะไรอย่างนี้เท่าไหร่แต่วันนี้รู้สึกว่าอยากดื่มมากนะคะก็เลยว่าจะทำรีวิวอันนี้นะคะเป็นของไทยเดนมาร์กนะ เป็นแบบนมหนองโพอะค่ะที่เขาเอามาทำเป็นร้านกันแล้วอีฟก็เลยสั่งมาสั่งฟู้ดแพนด้ามานะคะรสนี้เป็นอ่า อะไรอะโกโก้นะคะโกโก้ของไทยเดนมาร์กอันนี้เราก็จะมาลองชิมดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไง คือที่นครสวรรค์เนี่ยมีพวกร้านนมไทยเดนมาร์กอยู่สักสักพักหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าอีปะจะไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยไม่ใช่ไม่ค่อยอะไม่เคยกินเลยนะคะอีฟไม่เคยกินเลยแล้วก็อยากรู้ว่าเออมันเป็นยังไงวะ เพราะว่านครสวรรค์เนี่ย เขาจะแบบฮิตกันเป็นพักๆนะ เหมือนแบบ ทำพอมีร้านแบบใหม่ๆเข้ามาเขาก็จะฮิตกันเป็นพักๆอ่ะรู้สึกว่าแกะยากค่ะ รู้สึกว่าแกะยากมาก เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ได้ไหม ได้แล้ว ได้แล้ว อ่าโอเค โกโก้ ลองเลยค่ะ ก็ อันนี้นะคะใน ใน ในโปรแกรม Food Panda ใช่ไหมเขาก็จะมีระดับความหวานให้เลือกนะคะ ว่าหวานปกติหวานน้อยหรือหวานอะไรอันนี้อีฟเลือกความหวานที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้หวานมากนะคะแล้วก็ กินได้มีความมันอยู่ในระดับหนึ่ง นะ ก็อร่อยอร่อยอร่อยนะคะอร่อยแต่ว่าถามว่าแบบแตกต่างหรือว่าแบบ มันเป็น signature ต้องไปกินเลยไหม ก็ยังนะ รสชาติไม่ได้แตกต่างจากร้านทั่วไปนะคะ ปกติปกติ ก็เดี๋ยว วันนี้คือแบบอยากกินขนมจะสั่งขนมทั้งวันเลยวันนี้ ตอนนี้ฟู้ดแพนด้ามาแล้วนะคะทุกคน กำลังรอ เข้ามา เท่าไหร่คะ
หกสิบห้าบาทครับผม
ห้า
สักครู่นะครับ
กำลังทอนตังกำลังทอนตัง รอรอรอนะคะ ได้มาแล้ว
ทอนสามสิบห้าบาท
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
มาแล้วค่ะ ขนมปังที่ฟู้ดแพนด้ามาส่งแล้วนะคะ แหม แต่ตอนนี้เอาออก นะคะอ่าเรามาดูกันโอ้ หอมอยู่นะ หอมหอมหอม หอมมากทุกคน นี่ นี่นะคะ เป็น เป็นสามสีเลยนะคะ สีแรก อันนี้สีขาวเป็นน่าจะเป็นไส้นมฮอกไกโดนะคะ แล้วก็สีนี้เป็นอ่าชาไทย แล้วอันนี้ก็เป็นชาเขียวนะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะ อันนี้ก็เป็นแบบขนมปังย่างเตาถ่าน เห็นไหม เขาจะเป็นแบบว่าสีย่างๆแบบนี้นะจ๊ะ อ่ะ ก็ กิน นมทั่วไป อืม เหมือนนมข้นน่ะ หวานมาก อร่อย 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 เป็นนมข้นๆเลยค่ะ ขนมปังมีความนิ่มนะคะ แต่ว่า ไม่ร้อนแล้วนะ ต่อไปเป็นชาไทย ก็จะมีความเป็นกลิ่นชานะคะ หวานน้อยกว่าอันนี้ เป็นกลิ่นชาค่ะ ก็หวานน้อยกว่า อ่ะ กินจะหมด กินจะหมดเลย อีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็นชาเขียว ชาเขียวก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้ กลิ่นก็ยังไม่ได้กลิ่นอะไรนะ ได้กลิ่นแต่ได้กลิ่นขนมปังเฉยอืม ก็จะเป็นกลิ่นชาเขียวนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบกลิ่นแบบจ๋าอะไรอย่างนั้น มีความเป็นชาเขียวอยู่ แล้วก็ขนมปังก็ถือว่าโอเคค่ะ ไม่แข็งนะ ขนมปังก็ถือว่านิ่มดี ขนาดตอนเนี้ยตัวน้องเนี่ยไม่ร้อนแล้วนะ ตัวขนมปังเนี่ยไม่ร้อนแล้ว แต่ว่าไม่ได้แข็ง ยังมีความนิ่ม มีความนุ่มอยู่นะก็ถือว่าโอเค ตัวขนมเนี่ยจะเป็นรสชาติที่หวานนำนะคะ เป็นหวานนำ ไม่ได้แบบ มันหวานทุกไส้เลยอ่ะ อืม มันไม่ได้แบบ อืม อันนี้แบบแตกต่างกันอะไรเงี้ย แต่มันจะแตกต่างกันที่กลิ่นนะ ก็ อื้อหือ แต่ให้ไส้เยอะนะคะ ให้ไส้เยอะมาก ไส้ทะลักเลย เปื้อนไปหมดแล้วนะคะ อ่ะ ก็ผ่านไปนะคะ สำหรับนี่เลย โกโก้ ของร้าน ต้องเรียกว่าร้านอะไร ไทยเดนมาร์กเหรอ หรือร้านหนองโพ อะไรไม่รู้อะนะ อยู่ตรงเนี้ย ร้านตั้งอยู่ที่ อ่า นครสวรรค์ อันนี้ ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ การกินนะ การกินของหวานของอีฟวันนี้ อีฟก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ อยากกินมากนะ แล้วก็คิดว่าอยากจะสั่งอะไรเพิ่มอีกสักอย่างสองอย่างด้วยนะคะ แต่ว่าทุกคนอันนี้ก็คือเป็น เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ เด็กๆอย่ากินหวานเยอะนะ นะคะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้เป็นคลิป น่าจะเป็นคลิปแรกนะ อันนี้เป็นคลิปแรกของอีฟเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ